สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม บลีชเทพมรณะนะครับผมก็จะเป็นเกมมือถือบลีชมาใหม่จากทางแอป x7game นะมาเป็นเกมแนวตั้ง มาเป็นเกม Idle นะครับผมที่เราจะเข้ามาเล่นตอนไหนก็ได้เพราะตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการฟาร์มออฟไลน์มาให้ และก็น่าจะเป็นเกมมือถือเกมแรกที่ผมเล่นนะครับผมที่เข้าเกมมาแล้วเนี่ยตัวเกมจะแจกตัวละครระดับ ยู อาร์ มาให้เรา ก็ผมได้หัวหน้าหน่วยที่ สิบ อิซึกยะโทจิโร่มานะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครที่มาโหลดเล่นตามผมเนี่ยแล้วต้องการที่จะได้รับตัวละครอิซึกยะโทจิโร่มาแบกในช่วงต้นเกมแบบผมนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเปิดกระเป๋ามาก่อนแล้วก็เข้าไปที่ชิ้นส่วนนะครับผมแล้วก็ทำการประสานเศษตัวละครมาก่อนนะครับเพราะตัวละครเนี่ยมันไม่ได้แจกมาให้เราสามารถปั้นได้เลยนะครับเราต้องมาทำการประสานเศษตัวละครให้เป็นตัวละครก่อนถึงจะสามารถนำมาจัดทีมได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันดีกว่านะครับไปลุยกันในโหมดเนื้อเรื่องนะแต่เหมือนกับว่าโหมดเนื้อเรื่องผมจะไม่สามารถไปเล่นต่อได้นะครับเพราะว่าเลเวล ไอ ดี ผมยังไม่ถึงนะตอนนี้ผมเวลยี่สิบห้านะครับแต่จะไปต่อเนื้อเรื่องได้เนี่ยต้องเลเวลยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมดหอคอยดีกว่านะครับก็เกมเนี่ยเราจะสามารถจัดทีมได้สูงสุดที่ ห้า ตัวละครนะครับผมวางตำแหน่งได้ตามนี้นะซึ่งตำแหน่งตรงนี้ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยตามเลเวลของเราตอนนี้รูปแบบการยืนมีหลายรูปแบบเลยนะครับจะปลดล็อกทั้งหมดที่เลเวลหกสิบนะตอนนี้ผมเพิ่งเลเวลยี่สิบ กว่าๆนะครับก็เลยปลดล็อกรูปแบบการยืนเพียงแค่สองรูปแบบเท่านั้นและเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งตัวละครออกเป็นสีๆด้วยก็จะมีแสงมืดแล้วก็สีฟ้าสีเขียวสีแดงนะครับผมก็ถ้าเราทำการจัดทีมโดยที่มีตัวละครประเภทเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสด้วยนะครับก็จะเป็นพลังโจมตีกับพลังชีวิต แล้วก็ไอ้พวกธาตุพวกนี้นะครับผมที่มันแบ่งเป็นสีเขียวสีแดงสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นการแพ้ทางชนะทางกันเองด้วยนะครับแสงมืดเนี่ยก็ชนะทางกันเองนะครับผมส่วนเขียวชนะแดงแดงชนะฟ้าแล้วก็ฟ้าวนมาชนะเขียวอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าเราไปตีสายที่เราชนะทางเนี่ยก็จะสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะส่วนถ้าเราโดนสายที่เราแพ้ทางตีมาเนี่ยเราก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นประมาณนี้และตัวละครในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็นสายแท้งสายโจมตีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็สังเกตดูที่รูปโลโก้นะที่มันจะแบ่งเป็นสีนะครับผมถ้าไหนที่มันเป็นโลโก้แบบรูปโล่เนี่ยตัวละครตัวนั้นก็จะเป็นประเภทแท้งประเภทสนับสนุนนะครับก็แนะนำให้เอามายืนแถวหน้าแต่ถ้าตัวไหนมาเป็นประเภทแบบนักรบนะครับผมหรือว่ามาเป็นรูปดาบรูปขวานอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมาเป็นประเภทโจมตีประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูการเล่นกันเลยดีกว่านะครับก็การเล่นเนี่ยเพียงแค่เราทำการกดเริ่มนะครับผมตัวละครเราก็จะทำการออกไปต่อสู้โดยอัตโนมัตินะซึ่ง skill อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำการใช้งานเองนะครับผมอยู่ที่ว่าเราไปทำการอัพเลเวลเลื่อนขั้นปลดล็อกให้หรือยังรู้สึกว่า skill เนี่ยมันจะปลดล็อกทุกๆประมาณยี่สิบเวลนะครับ อันนี้อุคิวล่าผมก็จัดการไปเรียบร้อยนะโหมดหอคอยตรงนี้เลเวล bot ยังน้อยอยู่ผมก็เลยสามารถผ่านได้แบบสบายๆทีนี้ถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะสนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกมบลีชเทพมรณะเกมนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับผมก็วิธีในการดาวน์โหลดเนี่ยขั้นตอนแรกให้เรากดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็ให้เราทำการกดคำว่าดาวน์โหลด for Android ไปได้เลย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค นะครับให้เราทำการติดตั้งไฟล์ เอ พี เค ที่เราดาวน์โหลดมา และเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป x เจ็ด Game อันนี้นะ พอได้แอปมาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดตัวแอปขึ้นมาพอเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับพิมพ์ชื่อเกมแล้วกดค้นหาได้เลยนะเราก็จะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุดให้เรากดเข้าไปแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยและทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียวนะครับซึ่งมันจะสะดวกสบายมากๆเลยนะขั้นตอนแรกให้เรากดเข้าไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินพอกรอกเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดคำว่ารับรหัสจะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกนะครับให้เรานำโค้ดที่ได้รับเนี่ยมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทีนี้รอบต่อไปที่เราต้องการที่จะเข้า ไอ ดี เดิมเนี่ยก็ให้จำเป็นแค่อีเมลด้านบนก็พอส่วนคนที่เข้าเกมมาแล้วตัวเกมยังไม่ได้เป็น patch เวอร์ชันภาษาไทยแบบผมนะครับวิธีในการเปลี่ยนให้ตัวเกมเป็น patch เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยให้เราเปิดแอป x เจ็ด Game ขึ้นมาก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกหลังจากนั้นก็ไปที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับเข้าไปที่คำว่าการแปลมองที่ด้านบนคำว่า patch ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนหาภาษาไทยนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดยืนยันแล้วตัวเกมจะทำการรีสตาร์ทเกมเปิดเกมมาใหม่พร้อมกับเวอร์ชันภาษาไทยแล้วนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยมีโค้ดใหม่ผู้เล่นใหม่หนึ่งโค้ดด้วยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดตัวแอป x เจ็ด Game ขึ้นมาเพื่อหาโค้ดนะครับกดเปิดขึ้นมานะรอบนี้ให้เรากลับเข้าไปนะครับผมที่เมนูตรงกลางนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่ารหัสของขวัญนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับโค้ดเนี่ยมันจะมีคำว่ารับให้เรากดรับได้เลยนะครับส่วนโค้ดพวกนี้ที่มันไม่สามารถกดรับได้เนี่ยก็จะเป็นโค้ดสำหรับคนเติมเงินนะแต่ว่าสายฟรีที่ไม่ได้เติมเงินก็สามารถกดรับโค้ดได้เหมือนกันซึ่งผมก็ได้กดรับไปแล้วสำหรับคนที่กดรับไปแล้วลืมคัดลอกหรือว่าคัดลอกอย่างอื่นทับเนี่ยก็ให้เรามาทำการกดคัดลอกซ้ำได้ที่ตรงนี้นะส่วนวิธีในการกรอกโค้ดก็ให้กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรากดเข้าไปที่รูปตั้งค่านะครับแล้วก็แลกของขวัญแล้วก็ทำการกรอกโค้ดแลกเปลี่ยนได้เลยแล้วก็จะได้รับของรางวัลในทันทีอ่ะทีนี้เราก็กลับมาที่ตัวเกมกันต่อดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ตัวละครกันก่อนนะครับเผื่อว่าใครที่วางแผนจะเล่นเกมนี้แล้วก็อยากรู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีตัวละครเยอะหรือเปล่านะตัวละครของเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมก็ไล่ตั้งแต่อันนี้นะครับหัวหน้าหน่วยศูนย์นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า เฮซูเบอิจิเบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะลองลงมาเนี่ยก็จะเป็นน่าจะสตาร์กนะครับอันนี้ร่างอะไรไม่รู้นะครับลืมบอกระดับของเกมนี้นะครับระดับสูงสุดของเกมนี้ตอนนี้เนี่ยจะเป็นระดับ ยู เอส อาร์ นะครับลองลงมาก็จะเป็นระดับ เอช อาร์ นะครับลองลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นระดับ ยู ที อาร์ นะซึ่ง ยู ที อาร์ ตอนนี้เนี่ย
その程度で
ก็จะมีฮาเลเบลนะครับผมแล้วก็ไอตัวนี้ผมจำไม่ได้นะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นอักษร
私を欺く。
A นะที่เป็น ลูกน้องของจัวบัตอะครับผมที่เป็นพวกควีนซี่ผมจำชื่อไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยละกัน รองลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นระดับ ยู อาร์ ซึ่งระดับ ยู อาร์ ของเกมนี้เนี่ยจะมีแจกฟรีเรานะครับผมก็จะมีอิซึกายะโทชิโร่นะครับผมมีเคมปาจิมีหน่วยศูนย์คนนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะ แล้วก็มีหน่วยศูนย์คนนี้ด้วยนะครับที่ดาบเขาคมมากจนไม่สามารถใส่ปอกดาบได้ ซึ่งไอตัวละครพวกนี้ที่ผมบอกว่าแจกฟรีเนี่ยมันจะได้จากกิจกรรมในการ login นะครับ login แปดวันเนี่ยก็จะได้มาหมดเลยตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะได้รับตัวละครมาใหม่แล้วนะ ซึ่งก็จะมาเป็นธาตุแสงหนึ่งตัวแล้วก็ธาตุมืดสองตัวด้วยนะครับรองจากระดับ ยู อาร์ เนี่ยก็จะมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมก็จะเป็นพวกหัวหน้าหน่วยพวกเอสปาด้าอะไรพวกนี้ก็จะมากองกันอยู่ที่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองนะครับผมรองจาก เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยก็จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ แล้วนะครับซึ่งพวกตัวละครตั้งแต่ระดับ เอส เอส อาร์ ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีสี่ skill แล้วนะแต่ถ้าต่ำลงมาหน่อยเป็นระดับ เอส อาร์ เนี่ย skill ก็จะเหลือเพียงแค่สาม skill เท่านั้นนะครับต่ำลงไปอีกที่สุดก็น่าจะเป็นระดับ R ระดับ N แล้วนะครับอ่ะก็ตามธรรมเนียมช่องเรานะครับเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกาชากันดีกว่านะซึ่งตู้กาชาของเกมนี้เนี่ยก็จะมีสองรูปแบบนะครับจะมีตู้กาชาปกติเลยนะครับที่เราทำการสุ่มแล้วก็ลุ้นว่าจะได้รับตัวละครตัวไหนนะแล้วก็จะมีไอ้ตู้กาชาที่เราจะสามารถเลือกธาตุตัวละครที่เราต้องการได้เวลาที่เรา summon หาก็จะมีเลือกธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็แสงมืดนะครับตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้ซึ่งมันก็จะใช้ตั๋วคนละตั๋วในการสุ่มด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มที่ตู้กาชาธรรมดากันก่อนแล้วกันก็ตู้นี้เนี่ยผมได้เป็นตัวละครอุนคิวล่าระดับ เอส เอส อาร์ บวกมานะครับก็โชคดีมากๆเลยนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอีกสี่สิบเก้าใบของผมที่เหลือเนี่ยจะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกมาเพิ่มหรือเปล่าก็สุ่มไปครับรู้สึกว่าการสุ่มกาชาของเกมนี้เนี่ยมันจะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทุกรอบเลยนะครับผมเวลาเราสุ่มสิบครั้งเนี่ยมันก็จะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มานั่นเองนะพูดไปพูดมาลิ้นพันกันแล้วนะครับอ่ะตัวนี้ก็ได้มานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเล่นในเรื่องไปเรื่อยๆก็จะมีแจกฟรีด้วยนะก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ กดไปครับผม ได้ เอส เอส อาร์ ทุกรอบยังไม่มีรอบไหนที่ผมสุ่มแล้วไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบนี้กันว่าจะได้ระดับสูงกว่าระดับ เอส เอส อาร์ หรือเปล่าก็ยังคงเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ไปต่อครับ ตรงนี้ขอ เอส เอส อาร์ บวกสักตัวเถอะใครก็ได้ถ้าให้ดีเป็นไอเซนก็จะดีมากๆนะเพราะผมอวยส่วนตัวโอเคได้มาเป็นเอ่ออับราเลนจินะครับตรงนี้ใช้เพชรซื้อเพิ่มนะครับมันขาดหนึ่งตัวพอดีนะอ่ะสุ่มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรกลับมารอบสุดท้ายของตู้นี้นะครับ ได้อิจิโกะมาด้วยนะแล้วก็ได้เป็นรองหัวหน้าใหญ่นะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในการมาแนะนำเกม Bleach นะครับผมเป็นเกมมาใหม่แนว idle นะใครที่ชอบเกมแนวแนวสะสมตัวละครผ่านด่านไม่ต้องเข้ามาเล่นเองบ่อยๆเนี่ยก็ต้องขอแนะนำเลยนะครับรู้สึกว่ารางวัล เอ เอฟ เค เนี่ยเราจะสามารถออฟไลน์ได้สูงสุดที่ประมาณสิบสองชั่วโมงนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ